โคกสำโรงวิทยาและนี่ประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธต้องจารึกไว้นะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ อีกสักครู่หนึ่งนะฮะท่านจะออกจาริกธุดงค์นะฮะไปมุ่งหน้าไปทางอำเภอม่วงค่อมนะครับ นี่ฮะโอ้โหใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะหนูน้อยคนนี้ อ่าก็เป็นการปลูกฝังให้ทนุบำรุงพุทธศาสนานะฮะ เข้าที่เลยครับ ครับครับ
เราหันหน้าไปโน้นนะครับเราหันหน้าไปโน้น
อ้าวหันหน้ามา แม่ใครได้นั่งแถวหน้านี่โชคดีจริงๆเลย โอ้โหเหลือเชื่อเหมือนถูกหวย
เขาให้ถ่ายรูปไหม
อ้าวนะครับใครมีของถวายเดี๋ยวยกสองมือเลยนะครับ อ่านี่ฮะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโคกสำโรงวิทยานะฮะขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะฮะ อ่านี่ฮะคนแรกเลยนะฮะที่ได้รับพรไปก็คือท่านผอโรงเรียนนะครับ แถวเดียวครับช่างแถวเดียวแถวเดียวอ่าพนมมือเลย พนมมือเลยนะฮะ อันนี้ท่านเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้นี่ก็เริ่มออกธุดงค์ ช้ากว่าทุกวันนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่า คณะศรัทธาเนี่ยมารอใส่บาตรกันเยอะนะฮะ อ่ายกเลยครับยกเลยนะครับสาธุฮะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องกราบนะครับเงยหน้าครับเงยหน้าเดี๋ยวชนท่านนะครับเงยหน้าเลยเงยหน้ารับพรเลยครับ เงยหน้ารับพรเลยฮะ อ่าและนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอกันฟรีๆดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวเหมือนเดิมสโลแกนผมนะฮะ สโลแกนนี่ไม่ต้องถามเลยฮะสโลแกนหน้าใหญ่ นี่ฮะครูบาไก่พร้อมด้วยสามเณรพราหมณ์นะฮะนี่สามเณรพราหมณ์หลายคนถามว่าอายุเท่าไหร่ นะครับก็อายุเก้าขวบนะฮะ บวชมาแล้วหนึ่งพรรษากว่าแล้วนะฮะสามเณรพราหมณ์ อะไรนะ อะไรนะเนนว่าไงนะ
ได้เอาปลาดุกมาไหม
ปลาดุกอยู่ไหนแล้ว โอ้โหเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวไปเอาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ก่อนโอ้โหเรื่องใหญ่แล้วฮะเนียนบอกลืมปลาดุกไว้กำลังไลฟ์สดพอดีเลย เดี๋ยวไปดูก่อนอยู่หรือเปล่า มาเดี๋ยวฮะตามล่าหาปลาดุกให้เนนก่อนนะฮะ โอ้โห
มีมากลับแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงตามไปนะคะแกอย่าลืมถ้าเป็นระบบเปิดทิ้งไว้นะ
ครับผมครับครับพี่
เออ บอกแล้วไง
อ้าว เรื่องใหญ่แล้วฮะตอนนี้ โมทนาสาธุนะฮะ นี่หลวงตาบุญชื่นท่านก็ถวายพระไตร นะครับ อยู่อยู่ฝั่งเดียวแม่อยู่ฝั่งเดียวไปต่อแถวใหม่ไปต่อแถวใหม่ไป
ฝั่งเดียวต่อแถวต่อแถว ต่อแถวเข้าต่อแถว
ต่อแถวใหม่
แล้วก็นิมนต์ทางนี้
อ่าก้มไหมลูกก้มไหม นั่นละนั่นละ เอามันครับ ปลาดุกเนนไม่เจอแล้ว เนนเอาไว้ไหน ฮะบอกว่าให้เอาไว้ก็ย่ามเนนก็ไม่เอาให้ฝากผม แต่มันให้ไปแล้วเมื่อกี้บนเวทีไม่มี จริงไม่ได้โกหกเดี๋ยวหาซื้อไม่ปลาดุกเนนให้ไปแล้ว มาครับสวัสดีครับ เชิญเลยเชิญเลย นี่ฮะ
ยกสองมือนะครับนะ ยกสองมือนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ
ขออนุญาตนะครับยกสองมือนะครับนะยกสองมือนะครับยกไม่ไหวก็กลับไปครับ ครับ
โอ้โหนี่แล้วภายในโรงเรียนนะฮะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่านั่งต่อแถวไปอย่างที่ผมบอกนะฮะถนนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ยาวไปนะฮะข้ามฝั่งไปโน่นฮะ โอ้โหนี่มีพระไตรมาถวายด้วยอนุโมทนาบุญนะครับคุณพี่ฮะ ยกนะฮะยกสองมือเลยครับยก วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจจากสภ.โคกสำโรงนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย สมาคมโคกสำโรงสงเคราะห์นะฮะมามาอำนวยความสะดวกกันสองวันมาแล้วนะฮะนี่
ยกสองมือเลยนะครับน้ำยก
เหน็ดเหนื่อยกันทั้งวัน
รอเลยครับยกรอตาเลย
ฮะ สำหรับหน่วยกู้ภัย โคกสำโรงสงเคราะห์นะฮะนี่ สำหรับเส้นทางวันนี้ก็มุ่งหน้าไปทาง อำเภอวังม่วงนะฮะ <laughs> อำเภอม่วงค่อมผมพูดผิดพูดถูกแล้วฮะลิ้นพันไปหมดแล้ว เดินดีๆเดินดีๆ เดินดีๆอ่านี่ฮะมีเจ้าหนูน้อยเนี่ยเจ้าพุทธนะฮะ เดินตามด้วย ระวังชนระวังชนเนน เดี๋ยวไปติดตามในเพจทั่วไทยนิวเลยหนูเดี๋ยวจะบอกให้ อ่านี่ฮะ อ่า inbox เข้าไปถามในเพจทั่วไทยนิวก็ได้เนี่ยหลังโลหลังเสื้อเลยนะโทรไปก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปดูวัดเสร็จเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกถามเลย นี่ภาพบรรยากาศสดๆฮะวันนี้นี่โอ้โหวันสิ้นปีด้วยนะฮะสามสิบเอ็ดธันวานะฮะหรือว่าสามสิบหนึ่งธันวา นะเป็นวันส่งท้ายปีเก่านะฮะ เพื่อที่จะรอเขาดาวต้อนรับปีใหม่ หลายคนหลายท่านก็มาสนุกสนานคึกคืนกันนะฮะเฮฮาสังสรรค์ แต่ว่าผมแล้วก็คณะติดตามหลายๆท่านเนี่ยก็ ต้องอยู่รับใช้ปฏิบัติหลวงตาบุญชื่นนะฮะเดินตามรอยท่านธุดงค์นะครับเพื่อสร้างกุศลต่อไป นะครับก็แบ่งบุญให้ลูกเพจทุกท่านไปนะฮะ มาแล้วนี่ฮะมาได้ครึ่งทางจีวรนี่ซีดไปครึ่งนึงแล้ว นะครับ แต่ของครูบาไก่ยังไม่ซีดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าสีเข้มของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยซีดไปแล้วนะฮะ ซีดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะตอนที่ธุดงค์ภาคเหนือก็ซีดจนขาดเลยนะฮะนี่ ก็ตากแดดทุกวัน ตากแดดตากฝน นี่ยังดีฮะได้ฝนน้อยหน่อยนะฮะโดนฝนเฉพาะตอนที่อยู่ภูเก็ตพังงา กระบี่แล้วก็เข้าประจวบนะฮะ ที่โดนฝนทั้งแดดทั้งฝนแต่หลวงตาบุญชื่นก็เดินธุดงค์อย่างต่อเนื่องนะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะดูฟรีไม่มีผลประโยชน์ใดๆนะฮะนำเสนอให้ เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงตาบุญชื่นแล้วก็เพื่อเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะนี่ขณะนี้นี่นะฮะ กำลังจะก้าวออกนอกรั้วแล้วนะฮะหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.โคกสำโรงเนี่ยมานั่งกราบไหว้ขอพรด้วยนะฮะนี่ โอ้โหฮะ ไปทางไหนพี่ไปทางไหน ย้อนนะอ๋อ ไปทางล่วง <laughs> แว่นสายตานะ อ๋อไม่เป็นไร พี่นิมนต์ สวัสดีครับผม อันนี้ฮะ
ยกกระเป๋าไว้ข้างล่างครับไม่ต้องใช้ครับกระเป๋าเอาเอาเอามือเลย
ยกครับยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยยกน้ำยกน้ำคอยเลยฮะเพื่อความรวดเร็วนะฮะยกน้ำคอยเลย ท่านไม่ยกน้ำกันท่าน มันเสียเวลาคนอื่นด้วยนะฮะ
ไม่ต้องยกเลยพี่แตะไว้ครับแตะ
อ่าอ่ากอง กองสูงสูงแตะไว้เลย มานี่ฮะโอ้โหหนูน้อยคนนี้สองคนเลยไม่คนนี้โอ้โห
แตะไว้ครับแตะไว้เลยครับ
แม่ปลูกฝังให้ทนุบำรุงพุทธศาสนานะฮะนี่ตลอดแถวตลอดแนวแล้วแดดนี่มาเปรี้ยงเลยนะฮะ อ้าว มานี่ภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะฮะ
หลบเลยนะครับหลบเลยนะครับเดี๋ยวตัดหน้าหลวงตานะครับ ยกล้อหลวงตาเลยนะครับ
ยกลอยนะครับยกลอย กระเป๋าสะพายไปด้านหลังนะครับกระเป๋าสะพายด้านหลังนะครับ ยกลอยนะครับ กระเป๋าสะพายด้านหลังเลยนะครับ
เดียว เตรียมกอดตูนเลย ยกรอเลยครับยกรอเลยนะครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวนะฮะรับช่วงต่อจากบิ๊กบังทั่วไทยนิว